นั่งห้างสยอง คืนล่าท้าผี ปี
ตานอนแล้ว
ปี
ผีหลอก
ไม่ไม่
เอาไม่ไม่จังไหน
ไม่ผี
ว้ายผีมาเลยว้ายผีมาเลยว้าย ปะเอาไปกินนมนอนปะเอ๋เอ๋ปะเอ๋เอ๋ปะ
เปิดพัดลมไว้อยู่มั้งข้างนอกนั่นน่ะ
เย็นเย็นเย็น
เย็นเย็นเหรอลูก อ๋อ มันเป็นพัดลมเหรอลูก ไหนทำให้ยายดูสิ เอาใส่ยายสิ โอ้ เย็นจริงๆ ด้วย เย็นจริงๆ ด้วย ย่า ย่าว่าหนาวแต่ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่
เอา
เอาพัดลมใส่ที่นั่นเป็นพัดลม เทปใส่
นั่ง
โอ้ นั่ง นั่ง โอ้ นั่ง
นั่ง นั่ง นั่ง นั่ง
นั่งก็ฮู้จักแล้ว อันใดก็ฮู้จักแล้ว โอ้ บ่ได้แท้ คันฮอด 2 ปีแล้วมันสิเก่งเนาะ พ่อ พ่อ แม่ แม่
5 ปีมันหนีจากเจ้า
พอ 15 ปีแล้วไปไสบุ ไปเรียนไสบุ
ไอ้กระเป๋าโรงเรียนบ่ได้สั่งแล้ว เรียนไส
อีหล่าสิเรียนหนังสือบ่
เรียนอเมริกา
อีหล่าเรียนหนังสือบ่ลูก หนูจะเรียนหนังสือไหม หนูจะไปอยู่เยอรมัน หนูจะไปอยู่อเมริกา หนูจะไปอยู่กับใครนะ เจ๊พรก็บ่ได้โทรหาซุมื้อ จักเป็นจั่งใด น้ำตาลดีบ่บุ เต้ ของเฮามันรุ่น
มันย่านมันเอาเก็บ
เออ ของเฮารุ่นบ้านนอกเนาะ บ่แม่นรุ่นในเมือง อันในเมืองเขาเจ้าเฮ็ดค่อยๆ ก็สิเจ็บมาละ เฮามันรุ่นหนาแล้ว รุ่นเกิบบ่ใส่แล้วพี่น้อง ย่างเปิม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 ไป
เรียน เบิ่งในคลิปอีนั่นน่ะ ก็พอโดดลงมอไซค์ พอบ่อยากไปโรงเรียน บ่อยากไปโรงเรียน พอห้าวกันบักยมนั่นเองก็เล่นเต้นขึ้นรถไป
อันนี้เขาก็ย่านนี่ เขาย่านการบักนมนี่ ย่านเด็กน้อย ย่านนี่ สาวบ้านไหนมานั่งอยู่ทางหลังนี่ สาวบ้านใด สาวบ้านไหน เฮ้ย เฮ้ย หนูรักแม่ไหม รักพ่อไหม อ่ะเมื่อเช้าแม่สอนหนูว่ายังไง ลูกแม่แอนอะไรนะ
อี
แม่แอนอรดี ลูกพ่อบอยสิริ
ชัย
<laughs> บอยสิริชัย แอนอรดี หลานยาย
แก่น
<laughs> หลานย่า
แก่น
<laughs> แทนก็ได้ภาษาได้เวิร์ดแล้วพี่น้อง มาขันห้าเว้าเป็นเฮาสิเฮ็ดจังไดพี่น้องมันก็จึงเว้าแก๊ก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 
พี่แล้ว พี่แก้ว
ผีมาแล้ว เอ้ย
จ้ะ
บอกแล้วว่าอย่าลงห้าง ลงไปแล้ว
พี่พี่ พี่แก้วอีกแก้ว
อุ้ย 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 ผีบีบคอ
มีคอ
อ่า
มีบอกคอปีคอ